สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC สุดสงสารละอ่อน หลังพี่สาวคนเคยสนิท แฉหมอลำสาวแบบนี้ ลั่นไม่เคยไว้ใจอดีตสามี ป๊าด พี่น้องแม่นผู้ใดน้อละอ่อนบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ ล่าสุดนะครับ ทางพี่สาวคนเคยสนิทนะครับ ของทางคุณพอพอแล้วกันพี่น้องนะครับ ขอเอิ้นเป็นอักษรย่อนะครับ ก็คือทางคุณฝนนะครับพี่น้อง เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ออกมาแฉแบบนี้ แต่ว่าต้องบอกก่อนเด้อครับว่า ทางคุณฝนเพิ่นก็บ่ได้ไปเอ่ยชื่อหรือว่าพาดพิงถึงผู้ใดนะครับ เพิ่นให้คำไว้ว่าละอ่อนนะครับ ซึ่งละอ่อนก็เอาตรงๆพี่น้องก็หมายถึงผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งแล้วกันนะครับ ให้เข้าใจตรงกันแค่นี้นะครับ อย่าไปพิมพ์ชื่อหรือว่าเอ่ยชื่อถึงผู้ใดเด้อพี่น้องนะครับ เพิ่นพิมพ์ว่านะครับ เพิ่นโพสต์ว่า ถ้าใครเป็นละอ่อนก็จุกหนักนะครับ มุงเจตนาโยกบอต่างๆ ให้ซี้มึงนะครับ เป็นกรรมการไม่ให้ใส่ชื่อละอ่อนเข้าไปนะครับ มึงเว้าเต็มๆว่ามึงไม่ไว้ใจละอ่อนนะครับ ไว้ใจซี้มากกว่า ก็คือไว้ใจเพื่อนซี้เพิ่นมากกว่าประมาณนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวแยกเดินแล้ววุ่นวายทีหลังนะครับ เดี๋ยวมาเลิกกันหรือว่าแยกทางเดินกันแล้วสิมาวุ่นวายทีหลังแน่นอนละครับ ตอนนี้ก็วุ่นวายนะครับ แล้วนะครับทางคุณฝนเพิ่นก็บอกต่อบอกว่า ขนาดว่ามึงก็มีเต้าจิ๋วด้วย มึงยังวางสเต็ปหลบหลีกขนาดนี้ ถ้ามึงให้เต้าจิ๋วจะดูดีกว่าให้ซี้ป่ะนะครับ มึงมันอันแฟร์ อีปลอม อีพังพังนะครับ แฮชแท็กซีรีส์นกกระทาแลนด์ แฮชแท็กซับซ้อนเก่งนะครับ ก็คือเว้าง่ายๆนะครับ ทางหมอลำสาวนี่บ่ไว้ใจละอ่อนตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เลยให้ทางเพื่อนซี้นะครับ เป็นกรรมการต่างๆ ในการโยกย้ายต่างๆ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เลยมี FC เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ FC ท่านแรกบอกว่า ก็ใช่ไงคะ ถ้าบอกไม่ไว้ใจละอ่อน แล้วทำไมมันถึงกล้าโอนที่กระต๊อบนะครับ ที่กระต๊อบสีส้มให้เขา ถ้าเขาไม่ซื้อต่อ ถ้าเขาไม่จ่ายเงิน คิดหรือว่าคนอย่างมันจะให้เขาฟรีๆ ลองคิดนะคะ นะครับผม ว่าถ้ามันไม่ได้อะไร มันจะไปโอนชื่อละอ่อนทำไม ถ้ามันบอกว่าไม่ไว้ใจ ทำไมมันไม่ไปโอนชื่อให้เพื่อนซี้ล่ะนะครับ ซึ่งทางคุณฝนก็มาตอบว่า เออ น่าคิดนะ เลิศเลิศเลิศ แย้งได้เลิศนะครับ นั่นแสดงว่ากระต๊อบสีส้มต้องได้เงินจากละอ่อนถึงยอมโอนชื่อให้ประมาณนี้นะครับ FC ท่านต่อมานะครับ ก็ค่อนข้างเหลือโตน ค่อนข้างสงสัย ค่อนข้างสงสารนะครับ บอกว่าสรุปละอ่อนเหมือนถูกหลอกใช้มาตลอด ทั้งที่ทุ่มเท 100% นะครับ แล้วก็ FC ท่านสุดท้ายนะครับ บอกว่า ติดตามมาตั้งแต่โควิด เห็นละอ่อนทำงานทุกวัน ถ่ายคลิปทุกช็อตนะครับ ในครอบครัว เห็นแต่น้องรักเมียรักลูก แต่สิ่งที่ได้รับคือความอัปรีย์นะครับ น่าสงสารจริงๆ นะครับ ถ้ามีบางคำบ่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อครับผมนะครับ มื้อนี้ผมก็เลยเอาข่าวสารมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ FC นี่สุดสงสารละอ่อนเลยนะครับ ละอ่อนก็หมายถึงผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าหมอลำสาวไม่ไว้ใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นการแชร์เป็นการเปิดเผยจากทางอดีตพี่สาวคนเคยสนิทนั่นเอง ก็คือคุณฝนนะครับ เพิ่นได้ออกมาเปิดเผยประมาณนี้นะครับ พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ